ราคาแค่นี้รองรับระบบ Always on Display ด้วยนะครับ ตัวเครื่องทำจากโลหะผสมสแตนเลส มีน้ำหนักที่เบาเพียง 52 กรัม หน้าจอ AMOLED ขนาด 1.43 นิ้ว มีไฟฉายในตัว รองรับระบบ Always on Display หน้าจอจะแสดงผลตลอดเวลา ฟังก์ชันออกกำลังกายมาพร้อมกับ GPS ในตัว บอกข้อมูลอย่างละเอียดแบบเรียลไทม์ และดูเพิ่มเติมได้อย่างละเอียดขึ้นไปอีกในแอปโทรศัพท์ คุณสามารถพูดคุยกับ AI ผ่านตัวเรือนได้เลยครับ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
นักวิทยาศาสตร์ได้ไขปริศนา คำตอบคือ ไก่เกิดก่อนไข่ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์
มีหน้าจอให้เลือกหลายแบบ และยังสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้อีกเป็นร้อยแบบเลยนะครับ ในโทรศัพท์ ฟังก์ชันรักสุขภาพก็มีมาให้ครบเลยนะครับ วัดการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด วัดความดัน การนอนหลับ และดูได้อย่างละเอียดยิบในโทรศัพท์ เปิดการแจ้งเตือนในแอปต่างๆ ที่เราใช้งาน กันน้ำได้ในระดับ IP68 ใส่ว่ายน้ำเล่นกีฬาในน้ำได้สบายๆเลยครับตัวนี้ โทรออกและรับสายได้ในตัว และมีฟังก์ชันอีกมากมายให้คุณเลือกใช้ ผมซื้อมาแล้วตรงปกแนะนำเลยครับตัวนี้